คานเป็นตัวเล่นคนหนึ่งหลุดเข้าไปในโลกแห่งจินตนาการหลุดเข้าไปเจอเรื่องราววันหนึ่งที่ไทยหกเรื่องด้วยกันเรื่องแรกที่เขาเข้าไปเจอ
ครับ
ครับก็แน่นอนพระอภัยมณีครับ
พระอภัยมณี
พระอภัยมณี
ครับคือจุดเด่นของเรื่องนี้เนี่ยแน่นอนพระอภัยมณีมีความแฟนตาซีสูงมาก
อืม
มีทั้งตัวละครอย่างม้านิลมังกรมีกองทัพโจรสลัดที่สำคัญไคลแม็กซ์ก็คือผีเสื้อสมุทรใช่ไหมแล้วเราก็มานั่งคิดว่าถ้าพวกนี้มีชีวิตจริงขึ้นมาล่ะ
อืม อ่า อืม
เราก็เลยดีไซน์ทุกอย่างโลกของพระอภัยมณีขึ้นมาครับอย่างม้านิลมังกรที่เราใช้เนี่ยเราก็จะใช้เทคนิคที่เรียกว่า
เออ
animatronic ซึ่งเป็นหุ่นยนต์
เออ
เป็นม้านิลมังกรหุ่นยนต์ที่อยู่บนรางสลิงแล้วก็สามารถบินไปรอบๆโรงละครได้
คือคนนั่งดูไปนี่ก็แบบตื่นตาตื่นใจมาก
ใช่ครับคือบินไปได้
โฉบมาเหนือหัวเลยครับ
เฉบอะโฉบมาจริงๆ
โฉบมาเหนือหัวเลยครับ
ใช่ใช่ครับ
โฉบมาอ่า
คือเขามีชีวิตจริงเลยฮะ คือการขยับเคลื่อนไหวเนี่ยมีชีวิตจริงเลย
อ่า
และที่สำคัญคือถ้าเขาบินธรรมดาเนี่ยเราอาจจะเคยเห็นแล้วก็คนบินธรรมดา แต่เนี่ยอย่างที่บอกคือเราเป็นคนทำหนังใช่ไหมครับจุดเด่นของโรงละคร
อืม
Cinematic Deluxe Cinematic Theater เนี่ยก็คือการใช้ศาสตร์ของภาพยนตร์เข้ามาผสมกับการแสดงสด
เพราะฉะนั้นข้างหลังจอที่เห็นใหญ่ๆนั่นคือจอหนังทั้งจอเลยนะฮะ
ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ถูก
แล้ว
จอหนัง
ต้องครับ
ไม่ใช่แค่ผนังด้วยครับ
อ่ะ
พื้นมันด้วยครับ
เป็นจอด้วย
ต่อเนื่องกันเป็นชิ้นเดียว
ครับ
โอ้
พื้นที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตรครับ
นั่นอะที่ทำคือความยิ่งใหญ่ของมัน
ครับ
ครับ
และเรื่องนี้นี่พูดแค่มานะแล้วยักษ์อีก
ใช่ครับคือ
โอ้โห
คืออย่างตัวละครผีเสื้อสมุทรเงี้ยฮะ ต้องลุกขึ้นมาสู้กับกองทัพโจรสลัดอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็
ซึ่งอยู่บนเรือสำเภา
มีเรือสำเภายาวยี่สิบเมตร
จริงๆ
วิ่งอยู่บนเวที
ยาวยี่สิบเมตร
ครับ
ครับ
มันมหัศจรรย์มากแค่นี้นายทุนก็ช็อกแล้วครับ แค่เรื่องเดียวนายทุนก็อยากจะเป็นลมตายแล้วแต่มันไม่หนำใจเพราะคานหลุดเข้าไปทั้งทีแล้ว
<laughs>
ครับ
นั่นคือภาคแรกที่คานไปเจอคือเรื่องพระอภัยมณีเรื่องที่สอง
ครับ
ป่าหิมพานต์ครับ
ป่าหิมพานต์
ครับ
จับตอนที่เป็น เอ่อ กินรีกับพานบุญครับ
อ่า
ครับผมซึ่งเราก็ตีความว่าถ้าเกิดกินรีเนี่ยมีชีวิตแล้วเราสามารถเอามา
อ่ะความเด่นของมัน
ผสมผสานกับโชว์ที่มีในปัจจุบันเนี่ยคือโชว์อะไรนะ กินรีมีปีกใช่ไหมครับ มีการบิน
อ่า
เราก็เลยเลือก aerial technique ครับ คือการเล่นผ้า พี่ต่อเคยเห็นใช่ไหมเล่นผ้าอ่า
เคยเห็นอ่าเนี่ยที่เห็นอยู่คือเป็นการเล่นผ้าอย่างสวยงามมาก
ใช่เล่นผ้าแต่ว่าคราวนี้เราจะไม่ได้เล่นผ้าเหมือนที่คนอื่นเล่นทั่วไป เราจะเล่นพร้อมๆกันเนี่ยแปดคน
อืม
แล้วก็อยู่บนความสูงเนี่ย
สิบสอง เมตรครับ
คือสูงมาก
โอ้โห
ไม่มีสลิงไม่มีทั้งสิ้น ใช้ความแข็งแกร่งความสามารถของนักแสดงล้วนๆ
คือเขาต้องเป็นนักแสดงที่เป็นนักแสดงจริงๆต้อง perfect อ่ะ
ครับ
ครับ
ต้องสุดยอดแห่งความ perfect
ครับ
ครับ
แล้วเล่นผ้า
ครับ
แล้วแสงสีเสียงที่ความประกอบ
ถูกต้อง
ถูก
จะ
ครับถูก
ต้องครับ
สร้างความรู้สึกแห่งจินตนาการได้
ต้องครับ ใช่เลยครับผม
คานจะเป็นตัวแทนของผู้ชม
ใช่ครับ
เหมือนกับผู้ชมนะได้เข้าไปด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ผู้ชมก็คือคานนั่นเอง
ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้เห็นเหมือนกันหมดผ่านสายตาตัวเอง
ใช่ครับใช่เลยครับ
ไม่ต้องไปผ่านสายตาคานเ
ครับ
ไม่ต้อง
พราะ
ผม
เลยครับ
นี่มันคือละครเวที
ครับ
นี่คือความมหัศจรรย์ของมัน
ครับผม
ครับ
ผมถามคุณนิดหนึ่งนี่เรามาสองเรื่องแล้ว
ครับ
มันต้องใช้เวลาซ้อมนะคุณ มันต้องใช้เวลาเลือกตัวแสดง
<chuckles> ครับ
มันต้องใช้เวลาคัดหาคน เดี๋ยวค่อยว่านะอย่าเพิ่งบอกนะ
ครับครับ
อ่าครับผม
นี่ท่านผู้ชมต้องเก็บไว้ในใจก่อนว่าอ๋อทำอย่างนี้อ่ะสองเรื่องละ
ครับ
เรื่องที่สาม
ครับก็อันนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าใครๆก็คุ้นเคยก็คือเมขลากับรามสูร
อ่ะ
เวลาเราไปดูละคร
เขาเรียกแม่ขลาล่อแก้วไงที่
อ่า
ใช่
คนเรียก
ใช่
ครับ
กันแม่ข
ใช่เรา
ใช่ครับ
ลาล่อแก้ว
ดูละครเวทีหรือว่าโชว์ต่างๆเนี่ยต้องมีเรื่องของเมขลารามสูรเข้าไปเกี่ยวข้องตลอดเลยครับซึ่งเราก็มานั่งคิดว่าเอ้ยแล้วเราจะทำยังไงให้มันใหม่กว่าคนอื่น
อืม
ให้มันไม่ซ้ำคนอื่นเมขลารามสูรคือเรื่องของล่อแก้วสายฟ้าฟาดถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เรามาศูนย์ขว้างขวานมาเกิดสายฟ้า
อ่า
ใช่
เป็นเป็น
อ่
ใช่ใช่
เรื่องที่เด็กทุกคนทุกคนในเมืองไทยรู้หมด
า
คือความเป็นจริงจริงๆก็คือรามสูรเนี่ยเขาหมั่นไส้เมขลามากเมฆ
ครับ
ที่จริงๆเรื่องจริง
<laughs> ครับครับ
ครับ
คือหมายความว่าเมขลาเนี่ยเขาก็ไปล่อมัน
ครับถูก
ใช่
จนหมั่นไส้อะเขาเป็นยักษ์นี่รามสูร
ต้อง ครับ
ครับ
เขาก็เลยเอาขวานเนี่ยไล่ฟางตลอด
ครับ
แล้วก็เกิด
โอเค
ใช่ครับ
สายฟ้า
เกิดสายฟ้าที่เราเห็นทุกวันนี้เป็นสายฟ้า
ใช่
คือพูดง่ายๆว่ารามสูรตามล่อเมขลานั่นเองเอาจริงๆคือตามขว้าง
<laughs> ครับอ่า
อ่าถูก
เนี่ยจะเอา
ครับใช่ครับ
ต้องครับถูกต้องครับ
ให้ตายอ่ะจะเอาให้ตายอ่ะอ่ะ
ใช่ใช่ซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราใช้เทคนิคพวกฟ้าแลบฟ้าผ่าอย่างแบบพี่ต่อยใช้รายการก็น่าจะเป็นไฟส
ใช่ครับ
อ่ะใช่ใช่วุบปับวุบปับ
โตบ ปุ๊บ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 อะไร
ครับ
อ่ะใช่ใช่
เรารู้สึกว่าแค่นี้ไม่พอครับสำหรับเราเรารู้สึกว่าเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะสร้างกระแสไฟฟ้าจริงๆขึ้นมาบนเวที
อ่ะ บ้านะ
คือสร้างฟ้าผ่าขึ้นมาจริงๆครับ
เหมือนที่เราดูที่มันมีไอ้ไอ้ไอ้อย่างนั้นแล้วดึงสายตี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 อย่างนี้
ถูกต้องครับ
ครับ
เนี่ยเหรอ
แต่ว่า
ซึ่งไอ้ที่เห็นว่ามันอยู่ในลูกแก้วใหญ่ๆเป็นเหมือนเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าแต่ว่าเราทำในไซส์ที่ใหญ่สูงแท่งละสามเมตรนะครับแล้วก็สร้างกระแสไฟฟ้ากระจายออกไปหกเมตร
ของเราเนี่ย
โอ้โห
รวมโวลต์ของมันคือหนึ่งล้านโวลต์ครับ
ก็ใช่เนี่ยถ้ามันโว้ไม่ถึงมันจะไม่เห็น
ใช่ครับถูกต้องครับ
ไม่เป็นสายใช่ครับ
มันจะไม่เห็นเป็นสายจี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 ขึ้นไป
ใช่ใช่ครับ
คนเล่นตายไปกี่คนแล้วครับ
อ่าโชคดียังไม่มีครับ
<laughs>
ยังไม่มีนะฮะ
ครับครับ
มันเป็นเทคโนโลยีที่ที่ที่เราอยากได้มากแล้วเราก็ใช้วิธีเขาเรียกอะไรฮะ research develop หาคนทำและที่สำคัญคือเราสุดท้ายเราทำได้ครับ
ครับ
โอ้โห
โดยไซส์นี้ไม่เคยมีที่ไหนในเมืองไทยมาก่อนแล้วก็เป็นอาจารย์คนไทยที่ทำออกมาได้
เยี่ยมมากเลย
ครับ
ครับ
เพราะนั้นเราจะได้ดูเมขลาล่อแก้วกับรามสูรที่ไม่เหมือนใครเลย
ไม่มีเหมือนเลย
ไม่เหมือนครับ
จริงๆไม่เหมือนแล้วเขาเหาะไหม
ครับผม เหาะด้วยครับ
เหาะอีกต่างหากนั่นสามเรื่องผ่านไปแล้วนะฮะ
ครับผม
ครับ
เรื่องที่สี่
เรื่องที่สี่เนี่ยคราวนี้เราก็จะเอาความเป็นไทยหน่อยอยากมาหยิบความเป็นไทยความระบงระบำเต้นรำของคนไทยเนี่ยเราก็เลยหยิบเรื่องของเมืองสามนครับซึ่งเป็นเมืองของรจนาครับเจ้าเงาะ
อ๋
เรื่องสังทองนั่นเอง
นั่นเอง
อสัง
ครับเรื่อง
สังทอง
ทอง
สังทองใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่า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 
ครับ
ซึ่งเรื่องราวจะเกิดกันเหมือนกับเป็นพิธีเสี่ยงมาลัยของธิดาทั้งเจ็ดของท้าวสามนเราก็เลย
อ่า อ่าใช่
เราก็เลยเลือกเจ้าชายครับเป็นห้าภาคของเมืองไทยแล้วนี่แหละครับ
อ่า
เข้ามาอยู่ในเมืองนี้แล้วก็หยิบศิลปวัฒนธรรมของแต่ละภาคเนี่ยเข้ามาตีความใหม่เข้าไป
อ่า
ครับผมจะมีภาคเหนือภาคอีสานตอนบนตอนล่างภาคกลางและภาคใต้
อ่า
ครับผม
และจริงๆแล้วเจ้าเงาะที่เรารู้จักกันคือรจนาเนี่ยเขาเห็นเงาะเลย
ครับ
ครับ
แต่ว่าเขาเห็นเป็นทอง
ถูก
ใช่ครับ
รูปใน
ต้องครับ
ถูกต้องครับ
คือเขาเห็นไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเห็นเป็นเฮ้ยเงาะบ้า
ครับ
ครับ
อ่า
แต่เขาไม่ใช่นี่ไม่ใช่เงาะบ้านี่เป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทองทั้งตัวเขาถึงได้โยนมาลัยให้เราทำยังไงกับไอ้ตรงนี้
ถูกต้องครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเรามีเทคนิคหลายๆอย่างเลยครับที่เอามาใช้สำหรับองค์นี้องค์นี้เนี่ยมันจะเน้นการเต้นครับตามเต้นที่พร้อมเพรียงกันโดยที่คนเนี่ยมีคนประมาณสัก
เหรอ อ่า อืม
เจ็ดสิบห้าคน
เจ็ดสิบห้า คนบนเวทีเต้นพร้อมๆกับภาพเทคนิค projection mapping ฮะที่จะดีไซน์ให้สอดคล้องไปกับการเต้น
คือถ้านับเป็นแบบของหนังฮะตรงนี้มันมาถึงตรงกลางแล้วมันต้องการหลังจากที่เราตื่นเต้นตื่นเต้นมันต้องการการผ่อนแบบสวยงามหรือรีแลกซ์สัก
เออเออ เข้าใจ
ครับ
นิดนึงมันก็เลยเน้นว่ามีการโชว์ของนักแสดง
เข้าใจ
เจ็ดสิบห้า คนพร้อมกับแต่ก็เต้นเฉยๆไม่ได้อะมันก็ยังต้องอาศัยเทคนิค
ครับ
projection mapping ก่อนที่จะเข้าไปถึงไคลแม็กซ์ของเรื่องอีกทีนึง
ใช่ครับซึ่งไอ้ไคลแม็กซ์เนี่ยคือสิ่งที่พี่ต๋อยถามว่าเราจะทำยังไงให้คนดูรู้ตรงนี้ฮะ
เออ
คนดูทั่วไปเนี่ยไอ้คนในเมืองต่างๆเนี่ยเห็นเจ้าเงาะรูปชั่วตัวดำแน่นอนเราเลยต้องมีการทำให้เจ้าเงาะเนี่ยครับสามารถที่จะเปลี่ยนกายบนเวทีได้ระหว่างที่มีการต่อสู้กับสัตว์ยักษ์สูงห้าเมตรครับ
โอ้โหเพื่อจะให้เห็นว่าทำไมรจนาถึงได้เลือก
คือนี่ ถึงเห็นรูปทองนี้ครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมฮะ
เห็นคุณค่าภายในของคน
ถูกต้องครับ
โอ้นี่สี่เรื่องผ่านไปแล้วนะฮะ
ครับ
ครับ
ผมถามจริงๆระหว่างที่กอนรักเขียนเขียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆงบจากหกร้อยที่คุณบอกพอถูกไหมคุณบอกพอตอนแรกก็โอ้ยยังไงก็พอแต่พอคุณเขียนเองคิดเองไปเรื่อยๆแล้วค่าใช้จ่ายมันไล่ไล่ไล่ขึ้นมาตอนคุณขอตังค์เพิ่มเขาให้กันเหรอครับ
ครับ ครับ
ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ครับ
อ๋อยังไม่มีใครรู้
เราไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อเราก็ไม่รู้
เราเราใส่ว่าเดี๋ยวเราเขียนไปสุดสุดติ่งไปก่อนเลย
อ๋อเข้าใจละเราน่ะเขียนไปสุดทาง
ถูกต้องครับ
<laughs> ใช่ครับ
เดี๋ยวคนที่เป็นนายทุนจะว่าไงค่อยมาว่ากันเ
ใช่ครับ
ครับ
พราะฉะนั้นสุดทางเราสี่เรื่องละสี่ละ
ครับ
ครับ
เรื่องที่ห้า
เรื่องที่ห้าก็คราวนี้เราจะเริ่มจะตึงเครียดมากขึ้นครับเราจะพาทุกคนเนี่ยดำดิ่งลงไปใต้บาดาลครับ
อืมอืม
ไปสู่เมืองของชาละวัน
อ๋อต้องไกล
อ่า
ไก่ทอง
ทองชาละวันเนี่ย
ไกรทองนั่นเองซึ่งแน่นอนความ
ใช่ครับ
ภาพลักษณ์ของไกรทองคือเป็นแอคชั่นอยู่แล้วคราวนี้เราจะโชว์เหมือนเป็น
ใช่
stunt show ครับจะมีคิวบู๊เตะต่อยระหว่างไกรทองกับสมุนจระเข้เป็นสิบตัว
อืม อ่าอ่า
ครับผมผสมผสานกับ เทคนิคที่เราจะทำให้ชาละวันปกติเนี่ยครับกลายร่างเป็นจระเข้ยักษ์ แค่หัวอย่างเดียวนะครับยาวเจ็ดเมตร ตัวก็ ยาวต่อไป
ต้องเห็น
ครับ
อันนี้เป็นอะไรที่พูดได้เลยว่าเห็นภาพอินเสิร์ตแล้วก็ตาม
อ่าครับผม
แต่การเห็นด้วยตา
โอ้มันจะ
และความยิ่งใหญ่จินตนาการว่าเจ็ดเมตรเนี่ยมันจินตนาการไม่ได้จริงๆพอเห็นด้วยตาแล้วมันจะรู้ โหมันใหญ่จริงๆนะจระเข้ตัวนี้มันใหญ่มาก
ใช่ครับมันเป็นหุ่นยนต์เลยครับเป็นหุ่น
ครับ
ก็มันเป็นหุ่นยนต์ไงมันแล้ว
ยนต์ที่บังคับ
ใช่ครับ
มันใหญ่จริงๆมันใหญ่มากแล้วมันยังมีตัวของมันอีกอ่ะ
ครับผม
ที่ต่อไปบนภาพ ซี จี ที่แบบว่ามันยิ่ง
ใช่ ก็ถึงบอกไง
ในภาพเลยครับ
ว่ามันคนทำหนังทำไงมันได้ทั้ง ซี จี ได้ทุกอย่างครบมาหมดเลย
ครับ
นี่ผ่านไปแล้วห้าเรื่อง
ครับ
เรื่องสุดท้าย
เรื่องสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ใครๆก็นึกถึงครับเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับ วรรณคดีนะครับก็คือรามเกียรติ์นั่นเอง
อืม อืม โอ้โหรามเกียรติ์นี่คุณตัวเล่นนี่มันเยอะนะ คุณจับตอนไหนอ่ะ
คือจริงๆแล้วเราก็ ไม่ได้เลือกตอนเป๊ะๆมาว่าจะต้องเป็นไงแต่ว่าเราเลือกภาพลักษณ์ของรามเกียรติ์มาครับ
อ๋อ
ครับ
มาเป็นตัวปิดเพราะเวลาปิดอะไรก็ตามเป็นหนังก็ต้องปิด
ใช่ครับ
ใหญ่
ยิ่งใหญ่
ด้วยใหญ่
ครับ มัน
ต้อง
ใช่ครับ
ต้องใหญ่ครับ
เป็นยิ่งใหญ่ เนี่ยวิธีคิด
ใช่ครับ
นี่แหละนิยามของคำว่าใหญ่เนี่ยงวดนี้ใหญ่จริงครับ
แบบคนทำหนัง เออ เออเออ
ครับ
อ่า
นี่ใหญ่จริงขนาดนั้นท่านผู้ชมก็คงสงสัยว่าถ้าเกิดใหญ่จริงไงสิงห์ดีลักซ์ซีนีแมติกเธียเตอร์ใหญ่แค่ไหนจุคนได้กี่คน
หนึ่งพันสี่ร้อยคนครับ
เนี่ยใหญ่มาก หนึ่งพันสี่ร้อย ที่นั่งนะฮะหนึ่งพันสี่ร้อย
ใช่ครับ
ที่นั่งการแสดงเนี่ยที่ว่าเนี่ยใช้ผู้แสดงทั้งหมดกี่คน
ก็นักแสดงเดียว เก้าสิบ ครับ แต่ว่าโชว์ของเราเนี่ยไม่ได้อยู่แค่นักแสดง ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังที่ต้องดูแลเรื่องเทคนิคและดูแลเรื่องเสื้อผ้าอย่างเงี้ยบวกไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
เพราะฉะนั้นสองร้อยกว่าคน
ใช่ครับ
ครับ
สองร้อยกว่าคน เงินจากหกร้อย
ครับ
พอมันมาตีเสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชมนะที่เขียนมันทั้งหมดเนี่ยผมแปลกใจนิดเดียวตรงที่นายทุนเนี่ยเขาดูเขาก็ชอบเขาไม่ตัดท่านผู้ชมเขาเอาหมดเลย
ครับ ครับ
แล้วเงินมาเลยเพิ่มจากหกร้อยเป็น หนึ่งพันสองร้อย ล้านไง
ครับ
เขาเอาหมดเลย
เอาหมดครับ
ครับ
เขาแปลกผมแปลกใจเขามากเลยเขาบอกดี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 การแสดงทั้งหมดใช้เวลาทั้งสิ้น
เก้าสิบ นาทีครับชั่วโมงครึ่ง
เก้าสิบนาทีทำไมทำไมคุณทำเก้าสิบนาที
ครับ ข้อที่หนึ่งมันเป็นประสบการณ์จากเราทำหนังมาครับ คือเวลา เก้าสิบ นาทีเป็นเวลาที่เหมาะสมกับการที่คนจะต้องนั่งอยู่ในโรงและนั่งนิ่งๆเพื่อดูอะไรสักอย่าง
อ่าอ่า
ที่เราพอที่จะดึงความสนใจเขาได้ตลอด
เยอะกว่านั้นไม่ไหว
ก็ไม่น่าไหวครับไม่น่าไหว
น้อยกว่านั้นไม่อิ่ม
ครับ
ใช่ครับ
ถ้าขนาดนั้นกำลังเดินออกไปแบบอือ
ถ้ายาวกว่านั้นเงินมันคงเพิ่มไปกว่านี้อีกนะครับ
อ๋อเลยเลยเลยโอเคโอเคโอเคเพราะนั้นเราก็เลยเรียกว่าเก้าสิบนาที
<laughs> คงอยู่แค่นี้ก่อนดีกว่า ใช่ครับ น่าจะเป็นเวลาที่ดีครับ
คุณคาดหวังความสำเร็จมันไว้แค่ไหน
คือตอนเริ่มต้นนะครับตอนทำเนี่ยเราก็คิดแค่ว่าเอ้ยสนุกอะเราได้ทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะฮะแต่ว่าตอนนี้พอเราทำมาเรื่อยๆบวกกับเงินทุนที่สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พอเราได้อินนะครับจริงๆแล้วอย่างอย่างที่เมื่อกี้พี่ต่อยพูดเรื่องนักแสดงอะครับเราได้ไปค้นพบเลยว่าคนไทยเราเนี่ยมีความสามารถเยอะมากฮะแต่ว่าเราไม่มีพื้นที่ให้เขาได้โชว์ความสามารถนี้พี่ต่อยเชื่อไหมครับว่าหลายๆคนนักแสดงของเราเนี่ยเป็นแชมป์โลกฮะเป็นแชมป์เต้นบีบอยโลกแชมป์ฟันดาบอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับแต่ว่างานประจำทุกวันนี้บางคนเป็นพนักงานแบงค์ครับบางคนแบบว่าขายของอยู่บ้านคือเขาไม่มีโอกาสที่จะได้มาใช้ความสามารถของเขาฮะ
อืม เราต้องไปรีคูดคนพวกนี้มาต้องไป
ครับผม
ใช่ครับ
รวบรวมเข้ามา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วท่านผู้ชมการรวบรวมการใช้เวลาต่างๆเนี่ยท่านผู้ชมเชื่อไหมละครเรื่องนี้ที่ชื่อเรื่องคานเนี่ยใช้เวลาซ้อมทั้งสิ้น
นาทีนี้ก็ปีครึ่งครับ
ปีครึ่ง
ปีครึ่งนะครับหนึ่งปีครึ่งท่านผู้ชมในแต่ละฉากแต่ละตอนแต่ละองค์ของมันอะว่าองค์นี้เป็นอย่างนี้องค์นี้เป็นอย่างนี้กว่าจะมีม่านเปิดม่านปิดไหมครับ
ครับ ไม่มีครับ ทุกอย่าง
ไม่มีม่านเปิดม่านปิดเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะถูกเปลี่ยนบนเวทีมันจะคาตาหมดการที่คานต่อเชื่อมเรื่องว่าเขาเข้าไปนี่แล้วเจอนั่นเจอนี่มันจะเป็นอะไรที่ตะการตามากหนึ่งปีครึ่งเต็มๆที่ซ้อมกัน
คาตาหมด ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจไหม ผมก็ทั้งสองอย่างนะครับ แต่อันนึงคือดีใจกว่าที่
อืม
ที่วันหนึ่งเนี่ยเราได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้พุชความสามารถของอุตสาหกรรมนี้ในในทุกๆด้านครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ได้สร้างโอกาสให้นักแสดงที่เก่งๆ เขาได้มีพื้นที่แล้วเขาได้พัฒนาตัวเองไปด้วย หรือแม้กระทั่งแบบว่าพอได้มาทำงานเนี่ยจริงๆเราทำไม่ได้ทำแค่สองคน เราต้องมีผู้เชี่ยวชาญต่างๆ
ใช่
มาทีมต่างๆ ไม่ว่า scenario อะไรที่ที่เราตอนที่เราฝันน่ะแล้วเราก็จริงๆเราสองคนก็ไม่รู้ว่าทำไงเราไม่เคยทำเราก็เลยต้องไปชวนคนที่เข้ามาช่วยเราทำหน่อย แล้วแต่พอเราเล่าเข้าไปปุ๊บมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เขาเคยทำฮะแต่เราบอกว่าเรามาร่วมกันสร้างสร้างมาตรฐานใหม่กันเถอะ แล้วทุกคนก็มาร่วมลงกันหมด
คุณสอง คุณสองคนวันนี้มาในฐานะของตัวแทนของสิงห์ดีลักซ์ซีนีแมติกเธียเตอร์ที่มาคุยว่าเราทั้งหมดที่อยู่ข้างหลังเนี่ยร่วมกันทำงานนี้ซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ระดับชาติระดับที่ตั้งใจให้คนในชาติและคนต่างชาติ
ครับ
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 ภูมิใจกับเราไปด้วย
ครับ
ถูกต้องครับ
ผมถามคุณตรงๆเลยจากที่มาจนถึงวันนี้ซึ่งกำลังจะเปิด
วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ครับ
สิบแปดพฤษภาคม คุณมั่นใจแค่ไหนแล้ว
จริงๆผมว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่ตอนนี้ครับมันเป็นสิ่งที่เมืองไทยไม่มีใครเคยทำฮะและคิดว่าไม่น่าจะมีใครที่จะกล้าทำอะไรแบบนี้คืออันนี้ต้องขอบคุณทางบริษัทปัญจลักษณ์ด้วยที่ไม่เคยตัดในสิ่งที่เราขอฮะเราขออะไรไปเขาก็ยินดี
อืม เขาคงมึนเขาคงมึนนะฮะเขาคงมึนช่วงนั้นเขาคงมึนๆอยู่นะฮะ
ครับซึ่งถ้าถามว่ามั่นใจไหมเนี่ยผมมั่นใจว่าคุณจะไม่เคยได้ดูอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตแน่นอนฮะเพราะว่าเราหยิบเอาสิ่งที่ใหม่ที่สุดสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่กำลังของมนุษย์อย่างพวกเราพอจะทำได้ตอนนี้มารวบรวมกันเพื่อให้เกิดเป็นโชว์แบบใหม่ขึ้นมา
ครับ ครับ
ครับผม
ในสัปดาห์หนึ่งแสดงกี่วันครับ
หกวันครับ
อ๋อในสัปดาห์แสดงหกวันเลย
เรา ใช่ครับ หยุดพักแค่วันจันทร์วันเดียวครับ
วัน อ๋อ
แล้วก็วันธรรมดาวันวิที่เป็นจันทร์อังคารพฤหัสอยู่วันจันทร์นะครับ อังคารพุธพฤหัสจะเล่นหนึ่งรอบครับ แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์เล่นวันละสองรอบ
อังคาร อ๋ออังคารพุธพฤหัสเล่นหนึ่งรอบ
ครับ
ใช่ครับ
กี่โมงกันทันโทษ
ห้าโมงเย็นอ่าสองทุ่มครึ่งครับ
สองทุ่มดีแล้วให้เขากินข้าวให้เสร็จซะก่อน
เออครับ ใช่ครับ
อังคารพุธพฤหัส
ใช่ครับสองทุ่มครึ่ง
เล่นตอนสองทุ่มครึ่งแต่ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ ก็มีรอบห้าโมงแล้วก็สองทุ่มครึ่ง
มีสองรอบ
ครับ
ถูกต้องครับ
นะครับบัตรราคาที่นั่งตอนนี้ได้ทราบข่าวว่าช่วงนี้เปิดใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นโปรโมชั่น
ใช่ครับ
ลดไหม
ลดครับ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ผมว่าถ้าไม่หาโอกาสตอนนี้ไม่รู้จะไปหาโอกาสที่ไหนแล้ว <laughs> ผมว่าจริงๆผมเพราะผมไม่ถามนะว่ารถไปถึงเมื่อไหร่เลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องทางธุรกิจผมไม่เกี่ยว
ครับ ครับ
ผมเพียงแต่อยากจะเอาสิ่งดีๆอันนี้มาบอกคนดูว่าเราเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาแล้วแล้วมันเป็นสิ่งซึ่งเมื่อคุณเข้าไปแล้วคุณจะกลายเป็นคาน
ครับ
มันกลายเป็นเพราะเหตุผลนี้ฮะ มันไม่เหมือนคุณดูหนัง เวลาที่คุณดูหนังกับดูละครเวทียังไงมันก็ไม่เหมือนกัน เพราะบรรยากาศแสงสีเสียงมันกำลังปรากฏขึ้นต่อหน้าของคุณเอง และที่เขาทำมันยิ่งไปกว่านั้น ไอ้ตัวที่มันอยู่ในนั้น มันดันมาหาคุณด้วยครับ มันดันมาหาคุณด้วย มันมีมิติจริง ๆ มันไม่เหมือนเราดูแผ่นอย่างนี้ มันเป็นมิติจริง ๆ เข้ามา มันสามมิติทั้งหมดที่เห็น นี่เป็นความตั้งใจของคนไทย นี่เป็นความตั้งใจแบบแปลกใหม่สุด จึงเอาเรื่องเหล่านี้มาบอกกัน ลองดูสิครับว่าท่านจะได้อะไรจากคานจากสิงห์ดีลักซ์ซีนีแมติกเธียเตอร์ที่พัทยาแห่งนี้บ้าง วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านที่มาร่วมรายการกับเรา ทั้งคุณศิลป์และคุณกอล์ฟเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณมากครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณมากครับพี่อ๋อครับครับครับ
ับ และภาพครับนี่คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับทั้งคุณสิน ยงยุทธและคุณกอล์ฟ ปวีณ ที่ได้มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ และนำเรื่องซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยมาบอกกับพวกเรา กับโรงละครที่เกิดใหม่แห่งนี้สิงห์ดีลักซ์ซีนีแมติกเธียเตอร์กับละครเวทีเรื่องแรกของเขาคาน ท่านไปดูเถอะท่านดูเสร็จแล้วท่านจะเหมือนความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เป็นคานได้เว้ย และโลกของจินตนาการตรงนี้ โลกของวรรณคดีไทยตรงนี้ ไม่ได้ล้าหลังเลย เวลาที่คุณสองคนไปตีความและทำออกมาใหม่ มันมีอะไรที่มันมหัศจรรย์มากๆสำหรับผมเลยคือ คุณอยู่ดีๆ ออกมากลายเป็นหุ่นยนต์ได้มาเล่นมาสู้ได้เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าเออ เด็กรุ่นใหม่ดูก็ต้องชื่นชมและต้องชื่นชอบนะครับ
ใช่ครับ
และสิ่งที่อยากจะฝากนิดหนึ่งนะครับ ปีครึ่งของการซ้อมของตัวละครแต่ละตัว พวกเขารอเราอยู่นะฮะ แล้วพวกเขาภูมิใจในงานที่เขาทำจริง ๆ แล้วพวกเขากระหายมากที่จะทำสิ่งนี้ให้กระฉ่อนโลก มันดีใจตรงนี้นะ
ใช่ครับ
พวกเขารอเราจริง ๆ นะฮะ รอเราอยู่เลยจริง ๆ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับทั้งสองท่านขอบคุณมากครับครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยากจะชิมไม่ต้องไปที่ไหนขอเชิญ มาล่ามาล่าสโบไหม
มีตั้งหมูมีตั้งไก่มีตั้งไส้มีตั้งตับ
อ่า อ่า
และมีหมามีกวางมีเก้งมีอะไร
หมาไม่มี
Today Show.